เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Nokia X30 5G ชูโรงในเรื่องของกล้องความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มีกันสั่น OIS พร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 695 5G หน้าจอลื่นไหล Refresh Rate 90 Hz AMOLED และการันตีอัปเดต OS นาน 3 ปีเลยครับ Samsung Galaxy S23 Series เผยตัวเลขความจุของแบตเตอรี่ ครบทั้ง 3 รุ่น แบตอึดกว่าเดิมถึง 200 มิลลิแอมป์ยกเว้นรุ่น Ultra ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดทางโนเกียได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ 5G รุ่นใหม่จากตระกูล X Series ออกมาเพิ่มเติมนะครับในชื่อว่า Nokia X30 5G ซึ่งมาพร้อมกับการประเดิมทำการตลาดในโซนยุโรปเลย Nokia X30 5G มีจุดเด่นในเรื่องของกล้องที่เป็นกล้องคู่ครับ ที่เรียกว่า PureView 50 ล้านพิกเซล รองรับระบบกันสั่น OIS และผสานกับเลนส์ Ultra Wide 13 ล้านพิกเซล โดยครอบทับด้วยเลนส์กระจกสุดแกร่งนะครับ Gorilla Glass DX Plus ชูโรงในเรื่องของการถ่ายภาพในเวลากลางคืนในโหมด 2.0 และ AI Portrait สวยระดับโปร บนการดีไซน์ที่ดูพรีเมียมใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีคุณสมบัติป้องกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP67 Nokia X30 5G นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate 90 Hz AMOLED ขนาด 6.43 นิ้วความละเอียด Full HD Plus มีค่า Refresh Rate 90 Hz ครอบทับด้วย Gorilla Glass Victus นะครับ ติดตั้งเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเอาไว้ด้วยที่เรียกว่า Under Display Fingerprint ซึ่งจะมีในเรื่องของชิปเซตที่ใช้เป็น Snapdragon 695 5G ให้แรมมา8 GB ROM 256 GB ทั้งยังมีแบตเตอรี่ถึง 4,200 มิลลิแอมป์รอเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็ว 33 วัตต์บน Android 12 และการันตี OS อัปเกรดให้ถึง 3 ปีเลยทีเดียว Nokia X30 5G นั้นจะมีสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีขาว รุ่นเริ่มต้นคือ RAM 6 GB หน่วยความจำ 128 GB อยู่ที่ 519 ยูโร หรือประมาณ 19,400 บาทครับ ก็ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญของทางโนเกียนะครับ ที่มีการบุกตลาดในโซนยุโรปก่อนใคร คราวนี้ก็มารอดูแล้วแหละว่าโนเกียประเทศไทยนั้นจะเอามือถือรุ่นนี้มาวางขายหรือไม่ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งในส่วนนี้ Samsung Galaxy S23 Series ทั้ง 3 รุ่นนั้นได้ผ่านการตรวจสอบของหน่วยงาน 3C ไปในช่วงเดือนก่อนนะครับ โดยจะมาพร้อมกับระบบการชาร์จที่เร็ว 25 วัตต์ และกระทั่งล่าสุดนะได้มีการเปิดเผยข้อมูลความจุของแบตเตอรี่ทั้งหมดเลยนะครับที่หลุดออกมา ข่าวลือเกี่ยวกับตัวเลขความจุของแบตเตอรี่ Galaxy S23 Series นั้นจะมาอยู่ในบนเว็บไซต์ของ Galaxy Club นะครับ ซึ่งได้มีการเปิดเผยข้อมูลของ Samsung Galaxy S23 ว่าจะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 3,900 มิลลิแอมป์ในขณะที่รุ่นที่แพงขึ้นมาหน่อยก็คือ Galaxy S23 Plus จะมีอยู่ที่ 4,700 มิลลิแอมป์รุ่นนี้มีเพิ่มความจุของแบตเตอรี่มากขึ้นถึง 200 มิลลิแอมป์ทั้ง 2 รุ่นเลย ส่วน Galaxy S23 Ultra รุ่นท็อปนั้นยังคงมีแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์เท่าเดิม นอกจากเรื่องของแบตเตอรี่แล้วนะครับแหล่งข่าวได้อ้างว่า Galaxy S23 และ S23 Plus นั้นจะมีกล้องเลนส์ Ultra Wide ให้ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลเท่าเดิม แต่ยังไม่ทราบในเรื่องของเซนเซอร์รุ่นใหม่นะครับที่มีการปรับปรุงฮาร์ดแวร์หรือไม่สำหรับข้อมูลอื่นๆนั้นจากรายงานระบุว่า Galaxy S23 Series จะมาพร้อมกับเซนเซอร์ กล้องเนี่ยความละเอียด 200 ล้านพิกเซลนะครับในรุ่นของ Ultra และชิปเซตจะเป็น Snapdragon 8 Gen 2 โดยรวมยังคงมีดีไซน์ที่คล้ายกับ Galaxy S22 Ultra หรือ S22 Series ในปีนี้อยู่นะครับสำหรับ S23 นั้นเหมือนกับ S22 เลยในเรื่องของดีไซน์ คราวนี้ก็ต้องมารอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในช่วงปลายปีเนี่ยจะมีข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกไหมเดี๋ยวไว้มาทยอยอัปเดตกันนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย